วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวนะคะ
ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามี 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. วิเคราะห์โจทย์เพื่อกำหนดอะไรมาให้และให้หาอะไร 2. กำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หาหรือแทนสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ให้มา
3. เขียนสมการตามเงื่อนไขในโจทย์ 4. แก้อสมการเพื่อหาคำตอบ 5. ตรวจสอบคำตอบที่ได้กับเงื่อนไขในโจทย์
ตัวอย่างที่ 1 ถ้า 2 เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่า 20 อยู่ไม่ถึง 8 จงหาว่าจำนวนที่มีสมบัติดังกล่าวเป็นจำนวนใดได้บ้าง วิธีทำ สมมุติให้จำนวนเต็มบวกที่ต้องการคือ x จากโจทย์จะได้ 2x ลบ 20 น้อยกว่า 8 หาคำตอบของอสมการข้างต้นได้ดังนี้ 2x ลบ 20 น้อยกว่า 8 นำ 20 บวกทั้งสองข้างของอสมการ 2x ลบ 20 บวก 20 น้อยกว่า 8 บวก 20 2x น้อยกว่า 28 นำ 2 หารทั้งสองข้างของอสมการ x น้อยกว่า 14 แต่ 2x จะต้องมากกว่า 20 2x น้อยกว่า 20 แต่นำ 2 หารทั้งสองข้างของอสมการ x น้อยกว่า 10 ดังนั้นจำนวนเต็มบวกที่ต้องการจะต้องมีค่ามากกว่า 10 แต่น้อยกว่า 14 ตอบ จำนวนเต็มบวกที่ต้องการคือ 11.12
ตัวอย่างที่ 2 ผลบวกของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งกับ 18 มากกว่า 50 อยู่ไม่ถึง 6 จงหาว่าจำนวนเต็มบวกที่มีสมบัติดังกล่าวเป็นจำนวนใดได้บ้าง สมมติให้จำนวนเต็มบวกที่ต้องการคือ x ผลบวกของจำนวนเต็มบวกจำนวนนี้กับ 18 มากกว่า 50 อยู่ไม่ถึง 6
วงเล็บ x บวก 18 วงเล็บ ลบ 50 น้อยกว่า 6 เท่ากับ x บวก 18 น้อยกว่า 6 บวก 50 เท่ากับ x บวก 18 น้อยกว่า 56 เท่ากับ x น้อยกว่า 56 ลบ 18 เท่ากับ x น้อยกว่า 38 ตอบ จำนวนเต็มบวกที่ต้องการคือจำนวนเต็มบวกทุกจำนวนที่น้อยกว่า 38
จบการนำเสนอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบด้วยค่ะ